น่าจะประชุม รัฐสภานะครับเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย ในวัน พฤหัสที่สิบสาม ครับก็เวลา เก้าจุดสามศูนย์ น นะครับโดยสรุปก็คือว่า รัฐสภา ต้องประชุมให้ได้นายกรัฐมนตรีไม่ใช่คุณพิธานะคนเดียวนะฮะพิธาได้ก็ ก็ได้ไปสักกี่ครั้งแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องหาจนได้นายกรัฐมนตรีเพราะว่า รัฐสภามีหน้าที่ในการที่จะ เลือกนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญเพื่อไปบริหารประเทศเรา จะขาดนายกรัฐมนตรีไม่ได้การประชุม รัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีผม ได้ไปเยี่ยมแล้วปรึกษา กับท่านประธานวุฒิแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ ก็เรา สรุปกัน ในเบื้องต้นว่า น่าจะประชุม รัฐสภานะครับเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย ในวัน พฤหัสที่สิบสาม ครับก็เวลา เก้าจุดสามศูนย์ น นะครับ ก็ ทาง รัฐสภาคงจะออกหนังสือระเบียบวาระไปให้สมาชิก ทั้งสองสภามาร่วมการประชุมนะ
ในส่วนของคุณพิธาเนี่ยค่ะ สมมติว่าที่มีแนวโน้มว่ามันโหวตไม่ผ่านนะคะ อันนี้ท่านประธานจะให้สักกี่ครั้งคะที่ในการที่จะพิจารณาโหวต
ก็คงจะจำนวน ตามจำนวนครั้งไม่ได้เพราะว่าบางที อาจจะผ่านครั้งเดียวก็ได้ คือได้สามร้อยเจ็ดสิบหกนะได้แต่ถ้าไม่ครบสามร้อยเจ็ดสิบหกนั้น ก็ก็ต้องดูว่าจะต้องพิจารณาการประชุมในรอบต่อไป แล้วก็ต้องวิเคราะห์ดูว่า คะแนนที่ได้เนี่ย มันมันเท่าไหร่จะครบสามร้อยเจ็ดสิบหก แล้ว ทางฝ่ายผู้เกี่ยวข้องเนี่ย จะขอเวลาในการประชุม อีกกี่ครั้ง แต่โดยโดยสรุปก็คือว่า
อาจจะ
รัฐสภา ต้องประชุมให้ได้นายกรัฐมนตรีไม่ใช่คุณพิธานะคนเดียวนะฮะพิธาได้ก็ ก็ได้ไปสักกี่ครั้งแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องหาจนได้นายกรัฐมนตรีเพราะว่า รัฐสภามีหน้าที่ในการที่จะ เลือกนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญเพื่อไปบริหารประเทศเรา จะขาดนายกรัฐมนตรีไม่ได้แต่ในเบื้องต้น นะครับอันนี้ พูดอย่างเป็นกลางก็คือว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งจะมีหน้าที่สำคัญในการออกกฎหมายในการพิจารณางบประมาณนั้น เขาได้รวมกันซีกที่จะตั้งรัฐบาลแล้ว สามร้อยสิบสอง เสียง ซึ่งเมื่อวานก็ได้ ได้แสดงให้เห็นว่า <coughs> การเลือก รองประธานคนที่หนึ่งก็ได้สามร้อยสองเสียง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นหลัก แต่ว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีนั้น ไม่ใช่เสียงข้างมาก สามร้อย สิบสอง จะได้เป็น นายกรัฐมนตรีต้องได้ สามร้อยหกสิบสี่เป็นอย่างน้อย
เจ็ดสิบเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก สามเจ็ดหก
เออโทษประธานโทษครับ สามร้อยเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก
ยังขาดอีก หกสิบสี่ คะแนน คือถ้าไม่ได้ ก็ต้องโหวตให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก ครับ
ถ้าเขายังยืนยันเสนอคนเดิม
ถ้ามันห่างประมาณห้าสิบถึงหกสิบอย่างเงี้
นะ
เออถ้าเขายังยืนยันเสนอคนเดิมเราจะจะจะยัง
ยค่ะ อ่า
อ๋อ
ให้ประชุมไหมคะ
อันนี้รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดว่าต้องต้องเป็นคนเดิมหรือหรือคนใหม่ แต่ต้องเป็นเบื้องต้น ต้องเป็นคนที่ <coughs> กกต.กำหนดคุณสมบัติว่าครบถ้วนได้และชื่ออยู่ในกกต.จากพรรคการเมืองทั้งหลาย ซึ่งพวกเราก็ทราบดีนะครับ แต่ถ้าหากว่ารายชื่อทั้งหมดก็ยัง ยังไม่ผ่าน อันนี้ก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญครับ ก็อาจจะกำหนด สภาจะกำหนดว่า ให้เสนอคนนอกได้ ซึ่งอันนั้นก็เป็นขั้นตอนที่ที่ยาว คือรัฐสภาต้องมีเสียง มากกว่า สองในสามนะครับ ว่าเห็นว่าควรจะให้คนนอกได้ แล้วก็เสนอคนนอกเข้ามาโหวต แต่ตอนโหวตก็ได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก ก็ถือว่า เป็นนายกรัฐมนตรีได้ ซึ่งผมคิดว่าเราไม่สามารถที่จะคาดล่วงหน้าได้ก็นะ แต่สิ่งที่สำคัญคือว่า ต้องมีนายกรัฐมนตรี แล้วก็นายกรัฐมนตรีที่บริหารประเทศต่อไปได้ครับ
เห็นท่านประธานพูดถึงเรื่องปัจจัยของผลคะแนนเป็นหลักที่จะดูว่าจะโหวตต่อหรือไม่ต่อเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามันยังยันกันอยู่ห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ คืออันนี้ต้องต้องโหวตไหมคะ
อันนี้ก็ต้องต้องดูหน้างาน และต้องปรึกษากับฝ่ายที่เกี่ยวข้องแน่นอน ต้องปรึกษาทั้ง วุฒิสภา ต้องปรึกษาทั้ง พรรคการเมืองทั้งหลาย เขาคงจะมีวิธีการที่จะต้องแก้ไข อันนี้ประธานไม่มีหน้าที่ในการแก้ไข เพียงแต่ว่าประธานมีหน้าที่ที่จะ ทำหน้าที่ผลักดันให้มีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบให้ได้เพื่อบริหารประเทศครับ
ในการนัดโหวตแต่ละครั้งเนี่ยมันมันต้องห่างกันกี่วันอะไรยังไงคะหรือว่านัดได้ตลอด
ครับก็ข้อบังคับแล้วก็ รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้ ก็ดูที่ความเหมาะสมครับ
ถ้าวันแรกถ้าวันแรกคนคนที่เสนอขึ้นไปไม่ผ่านแล้วมีการเสนอคนที่สองได้เลยไหมคะในวันนั้น
ความจริงเสนอตอนแรกเป็นคนที่สองได้เลยครับการจริงเสนอเสนอเสนอพร้อมกันสองคนก็ได้ อันนี้ข้อบังคับไม่ได้ห้ามว่าจะเสนอ คนเดียวก็ได้ หรือจะเสนอสองคนได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเสนอคนเดียว แล้วก็ไม่ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกก็ถือว่าประชุมวันนั้นต้องจบลงก่อน ต้องจบลงก่อน
อ๋อก็ต้องเริ่มใหม่ก็ไม่ไม่สามารถโหวตใหม่ได้ใช่ไหมคะ
เราจะ ไม่สามารถจะโหวตได้ได้แล้วได้นะ
ท่าน ท่านประ
อันนี้ก็คือว่า พรรคร่วมรัฐบาลก็ได้ ตกลงใจประชุมร่วมกันว่าแปดพรรคนั้น จะเสนอสนับสนุน หัวหน้าพรรคที่มีเสียง ข้างมากที่รับการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม อันนั้นเป็น เป็นเรื่องข้อตกลงของแปดพรรคการเมืองนะฮะแต่ว่า รัฐสภา ก็ต้องทำหน้าที่ในเรื่องเลือกนายกรัฐมนตรีการโหวตเป็นเรื่องของ ของรัฐสภาซึ่งมีสวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถ้าเฉพาะสภาผู้แทนราษฎรอย่างเดียว ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าสามร้อยสิบสองเสียงถือว่าเกินครึ่งไปเยอะแล้วนะครับแต่เนื่องจากนายกกำหนดด้วย สามร้อยเจ็ดสิบหกวันนั้นจะทำยังไงให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกก็เป็นเรื่องที่ที่ต้อง เอ่อต้องอะไรต้องโหวตจากที่ประชุม <laughs> โหวตจาก
แต่จะจะเว้นช่วงยังไงคะท่านประธานถ้ารอบแรกไม่ผ่านนะคะ
ก็อันนี้ก็ก็ก็
ท่านคิดท่านคิดไว้ว่ายังไงคะ
ก็ต้องพิจารณาด้วยความเหมาะสมนะฮะพิจารณาต้องปรึกษากันหลายฝ่าย
ค่ะต้องทุกสัปดาห์หรือว่ายังไงคะ
ต้องเสนอด้วยความเหมาะสมเพราะประธานจะตัดสินใจคนเดียวก็ไม่ได้นะต้องปรึกษากันหลายฝ่ายเพราะองค์ประชุมเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ มันเป็นประชุมร่วมค่ะ
ต้องได้รับความร่วมมือจากองค์ประชุมคือต้องมาประชุมครบเพราะฉะนั้นเวลาที่เราให้เนี่ย ต้องพร้อม ที่คนจะมาโหวตจะมาประชุม มันต้องเกินครึ่งหนึ่งให้ได้นะถ้าถ้าเราทำไม่ดีนะประธานเนี่ยนัดประชุมแล้วไม่ ไม่มีความเหมาะสมนะเขาก็อาจจะมาประชุมไม่ครบก็
อืม
ไม่มีผลอะไรต่อการนัดประชุมเพราะนั้นนี้ผมมีความเชื่อมั่นว่า ถ้าเราทำอะไรด้วยความเหมาะสม แล้วเพื่อให้ประโยชน์กับประชาชนสิ่งนั้นแหละจะบรรลุเป้าหมาย